สวัสดีค่ะ วันนี้ Choengdoi Medee ก็จะพาไปชมดูวิสาหกิจชุมชนบ้านป่าสักน้อย มีการแปรรูปข้าวทางการเกษตร ว่าเขาทำยังไง ไปดูกันเลย ช่วยแนะนำหน่อยค่ะว่าวิสาหกิจของชุมชน กลุ่มส่งเสริมอาชีพทางการเกษตรบ้านป่าสักน้อย เกิดขึ้นมาได้ยังไงคะ และมีการรวมตัวกลุ่มได้ยังไง
ครับ กลุ่มข้าวในบ้านป่าสักน้อยของเฮานะครับ ขอแนะนำหน่อยเนาะ หมู่ 9 บ้านป่าสักน้อย ตำบลเชิงดอยนะครับ นำโดยแม่กำนันโสรัตยา บัวชุมนะครับ เป็นประธานกลุ่มอยู่ในขณะนี้ วันนี้กลุ่มของวิสาหกิจชุมชนของเฮาก็มีกลุ่มข้าวนะครับ เป็นกลุ่มใหญ่ของบ้านป่าสักน้อย ส่วนมากก็เป็นเกษตรกรตี้เปิ้นอยู่บ้านเฮา รวมกลุ่มกั๋นได้ 120 คนนะครับ และเดี๋ยวนี้ก็เป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกิดจากเกษตรกรบ้านปลูกข้าวในกลุ่มนี้ โดยได้ไปจดทะเบียนวิสาหกิจชุมชนเมื่อปี 2562 นะครับ โดยมีการปลูกข้าวสันป่าตองเป็นส่วนใหญ่
แล้วทางชุมชนมีผลิตภัณฑ์หรือกิจกรรมให้กับผู้ที่สนใจซื้อ หรืออยากทำกิจกรรมร่วมกับคนในชุมชนไหมคะ
วิสาหกิจชุมชนนะครับ กลุ่มข้าวพารวยของบ้านป่าสักน้อยนะครับ ก็ได้ผลิตผลิตภัณฑ์ออกมามีอยู่สามตั๋วนะครับ ตั๋วแรกก็คือข้าวสันป่าตองนะครับ แหมตั๋วนึ่งก็เป็นข้าวเจ้านะครับ ข้าวเจ้าเปิ้นฮ้องข้าวหอมมะลินะครับ และแหมตั๋วนึ่งก็เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับ มีสามตั๋วนี้ผลิตภัณฑ์ตี้เกษตรกรบ้านป่าสักน้อยเปิ้นทำและจำหน่ายในตอนนี้นะครับ จำหน่ายตามร้านค้าทั่วไปก็จะมีอากาศชุมชนบ้านป่าสักน้อยของเฮาก็ได้มาจำหน่ายโตยนะครับ ถ้าผู้ใดสนใจบ้านใกล้เรือนเคียงหรือตี้อื่นตี้เปิ้นมาผ่านมาตางนี้ก็ขอเชิญมาแวะชมได้นะครับ บ้านแม่กำนันโสรัตยา บัวชุม หรือว่าแม่กำนันนุ้ย มีจำหน่ายตลอดนะครับ
สำหรับผู้ที่สนใจผลิตภัณฑ์สามารถติดต่อได้ที่ช่องทางไหนบ้างคะ
ท่านใดสนใจหรือว่าบ้านใดสนใจก็ขอเชิญตั๊กมาได้เลยนะครับ ตามเบอร์ตี้ผมจะหื้อไปนี่ครับ 0848072539 ส่งทั่วประเทศนะครับ ในนามของแม่กำนันโสรัตยา บัวชุม หรือว่าแม่กำนันนุ้ย เปิ้นเป็นประธานในกลุ่มอยู่ ณ ขณะนี้นะครับ ถ้าท่านสนใจก็เรียนเชิญได้เลยนะครับ